สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านี้ที่อุดรค่ะ ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุดรธานี FM 93.75 MHz พบกันทุกวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์ค่ะ เวลา 8:30 น.ถึง 9 น.โดยประมาณกับข้าวสวยชุติประภาศรีบุญสมเช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะก็มีข่าวจากรัฐบาลนะคะ ข่าวประจำจังหวัดอุดรธานีมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยค่ะ ไปดูกันที่จังหวัดอุดรธานีบ้านเราค่ะ เริ่มแล้วค่ะ คนละครึ่ง plus นะคะ บรรยากาศคึกคักค่ะ ประชาชนชาวอุดรธานีแห่จับจ่ายใช้สอยผ่านโครงการคนละครึ่ง plus ขณะที่ผู้ประกอบการก็มาต่อคิวลงทะเบียนแน่นธนาคารค่ะ บรรยากาศตามแหล่งชุมชนแล้วก็ตลาดสดหลายพื้นที่ในจังหวัดอุดรธานีค่ะ ก็ได้เป็นไปอย่างคึกคัก หลังรัฐบาลค่ะเปิดให้ประชาชนใช้สิทธิโครงการคนละครึ่ง plus ระยะล่าสุดค่ะ ซึ่งได้รับความสนใจจากทั้งผู้บริโภคแล้วก็ผู้ประกอบการรายย่อยอย่างต่อเนื่อง ประชาชนจำนวนมากค่ะออกมาจับจ่ายซื้อของอุปโภคบริโภค โดยเฉพาะในตลาดสดแล้วก็ร้านค้าริมทางที่เข้าร่วมโครงการค่ะ ส่งผลให้บรรยากาศการซื้อขายกลับมาคล่องตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขณะเดียวกันค่ะที่ธนาคารกรุงไทยค่ะศาลากลางจังหวัดอุดรธานีก็เต็มไปด้วยผู้ประกอบการร้านค้ารายย่อยที่มาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus โดยพบว่าตั้งแต่ช่วงเช้ามืดค่ะ มีประชาชนมารอจับบัตรคิวกันแน่นเลย บางรายนะคะ เปิดเผยว่าเดินทางมารอตั้งแต่ตี 5เพื่อให้ทันรับคิวในลำดับต้นๆค่ะ นางอค่ะเจ้าของร้านในจังหวัดอุดรธานีก็ได้เล่าว่าวันนี้มาตั้งแต่ตี 5มารับบัตรคิวค่ะ แล้วก็กลับไปขายของก่อน แล้วจึงกลับมาใหม่ตอน 11 โมง อยากเข้าร่วมโครงการเพราะว่าจะได้มีลูกค้ามาอุดหนุนเยอะขึ้น เศรษฐกิจก็จะหมุนเวียนได้ดีอีกขึ้นด้วยค่ะ ทั้งนี้ค่ะทางธนาคารก็ได้จัดเจ้าหน้าที่นะคะอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียน พร้อมแนะนำขั้นตอนการใช้แอปพลิเคชันถุงเงินสำหรับผู้ประกอบการ เพื่อให้สามารถรับชำระเงินผ่านโครงการได้อย่างถูกต้องแล้วก็รวดเร็วค่ะ มาต่อกันที่ข่าวถัดไปค่ะ จังหวัดอุดรธานีร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขจัดโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เผยตัวเลขผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเพิ่มขึ้น เน้นย้ำการป้องกันและดูแลสุขภาพค่ะ กระทรวงสาธารณสุขค่ะ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดพิธีเปิดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ และให้ความรู้โรคหลอดเลือดสมองในโครงการแสงนำไทย แสงนำใจไทยทั้งชาตินะคะ ที่หอประชุมทองใหญ่ศาลากลางจังหวัดอุดรธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ โดยมีนายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะ เป็นประธานในพิธี โดยวัตถุประสงค์หลักของการจัดงาน คือการเฉลิมพระเกียรติและให้ความรู้โรคหลอดเลือดสมอง เพื่อให้ประชาชนค่ะเกิดความตระหนักถึงความสำคัญในการดูแลสุขภาพของตนเอง แล้วก็รับทราบถึงแนวทางการป้องกันให้ห่างไกลโรค หรือเมื่อมีคนในครอบครัวค่ะเกิดอาการสโตรกจะต้องปฏิบัติอย่างไร โดยรณรงค์ภายใต้คำขวัญค่ะ รู้สัญญาณเตือนรีบไปโรงพยาบาลภายใน 4 ชั่วโมง 30 นาที หรือว่า No Stop No Stroke นั่นเองค่ะ ดร.นายแพทย์สมชายโชติ ปิยวัฒน์เวลา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่า ความสำคัญของโครงการดังกล่าวค่ะ นับเป็นสาเหตุการเสียชีวิต แล้วก็เป็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญระดับประเทศ ซึ่งปัจจุบันค่ะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นทุกปี นอกจากการสูญเสียชีวิตแล้ว ผู้ที่รอดชีวิตจำนวนมากยังต้องพึ่งพิงผู้อื่นในการรักษาพยาบาล ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยและผู้ดูแลค่ะ และนอกจากนี้ค่ะยังมีกิจกรรมตรวจสุขภาพที่เปิดให้บริการแก่ประชาชนฟรี เช่นการตรวจร่างกายองค์ประกอบของร่างกายหรือว่า Body Composition โดยเจ้าหน้าที่จากศูนย์อนามัยที่ 8 การตรวจวัดความหนาแน่นของเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อ การตรวจวัดระดับความดันโลหิต โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆด้วยค่ะ แล้วก็ขอเชิญชวนประชาชนทุกท่านนะคะ ตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพ และเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อรับรู้ความรู้แนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้อง แล้วก็ป้องกันและดูแลตัวเองให้ห่างไกลโรคหลอดเลือดสมองอีกด้วยค่ะ มาดูกันที่ข่าวจังหวัดอุดรธานีค่ะ ประชุมขับเคลื่อนแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการ รวมพลังรักศรัทธาแก้ปัญหายาเสพติดค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดค่ะ นายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานพร้อมด้วยนายพิสิทธิ์ชัยอภัยปิยกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการค่ะ ร่วมประชุมขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการภายใต้โครงการรวมพลังรักศรัทธาแก้ปัญหายาเสพติดค่ะ โครงการนี้ค่ะเกิดขึ้นตามนโยบายของนายโสภณ ซารัม รองนายกรัฐมนตรีที่ประกาศเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2561 ค่ะ เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการ มุ่งสร้างชุมชนเข้มแข็งและยั่งยืน ผ่านการเชื่อมโยงกิจกรรมของทุกหน่วยงานให้เป็นเอกภาพ ลดความซ้ำซ้อน และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานค่ะ กรอบแนวคิดของโครงการค่ะเน้นการเปลี่ยนจากสงครามยาเสพติด เป็นการทำงานแบบบูรณาการทุกภาคส่วน โดยมุ่งสนับสนุนสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน สร้างสังคมสงบสุข ยุติธรรม และใช้กฎหมายบนพื้นฐานสิทธิมนุษยชนค่ะ ในการประชุมค่ะได้มีการสรุปแผนปฏิบัติการและข้อสั่งการสำคัญได้แก่ ศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอุดรธานี แต่งตั้งคณะกรรมการระดับจังหวัดและคณะทำงานด้านต่างๆ ครอบคลุมทุกภาคส่วน สำนักงานสาธารณสุขจัดทำข้อมูลสถานบำบัดยาเสพติดในพื้นที่ พร้อมจำนวนเตียงและบุคลากร กองบังคับการตำรวจจังหวัดอุดรธานีกำชับทุกสถานีตำรวจร่วมบูรณาการกับหน่วยงานภาคอื่น ปราบปรามผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่ค่ะ สำหรับอำเภอต่างๆก็มีข้อสั่งการดังนี้ค่ะ ประสานหน่วยงานในพื้นที่จัดประชุมมอบนโยบายยาเสพติดระดับอำเภอ เริ่มกิจกรรมทอดผ้าป่าบ้านยาเสพติด กำหนดกลุ่มสีเพื่อจำแนกผู้ใช้ผู้เสพและผู้ติดให้แพทย์ สาธารณสุขอำเภอรองรับข้อมูลค่ะ ค้นหาผู้เสพและผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ให้ดำเนินควบคู่กับโครงการหมู่บ้านชุมชนสีขาว ปลอดยาเสพติดและรายงานผลให้จังหวัดทราบค่ะ มาดูกันต่อที่ข่าวจากรัฐบาลค่ะ อนุทินผลักดันยกระดับความตกลงการค้าเสรีอาเซียนจีน ส่งเสริมเศรษฐกิจรับมือความมั่นคงชายแดน ธำรงสันติภาพในภูมิภาคค่ะ วันสุดท้ายของการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 47 ค่ะ และการประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้องที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็เป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลงขยายโอกาสการค้า ภายใต้การยกระดับความตกลงการค้าเสรีอาเซียนจีน โดยนายกรัฐมนตรีค่ะได้นำเสนอ 3 แนวทางสำคัญ เพื่อเสริมสร้าง ความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันคือ 1. การส่งเสริมการบูรณาการทางเศรษฐกิจ 2. การรับมือกับความท้าทายความมั่นคงข้ามพรมแดน 3. การธำรงไว้ซึ่งสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาค จากนั้นค่ะได้พบหารือกับพลเอกฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา โดยระบุว่าไทยต้องการเดินหน้าถอนอาวุธหนักอย่างจริงจังและต่อเนื่อง รวมถึงการประสานงานปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติค่ะ การลงพื้นที่เก็บกู้ทุ่นระเบิด และการปฏิบัติตามข้อตกลง เพื่อบริหารจัดการพื้นที่ชายแดนค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังได้มีโอกาสหารือทวิภาคีกับนายแอนโทนี แอนบาเนซี นายกรัฐมนตรีเครือรัฐออสเตรเลีย ซึ่งทั้งสองฝ่ายค่ะได้ร่วมผลักดันการเพิ่มพูนความร่วมมือ เพื่อสนับสนุนการค้าและการลงทุนระหว่างกัน โดยใช้ประโยชน์จากความตกลงการค้าเสรีอย่างเต็มที่ค่ะ ตลอดจนเห็นพ้องกันว่าไทยแล้วก็ออสเตรเลียยังมีศักยภาพที่จะร่วมมือกันระหว่างกันได้อีกมาก โดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์ ชีวภาพ ความมั่นคงทางอาหาร พลังงานหมุนเวียน และพลังงานสะอาด รวมถึงการแลกเปลี่ยนนักเรียนนักศึกษาและการท่องเที่ยว และการประชุมสุดยอดอาเซียนนิวซีแลนด์สมัยพิเศษ ซึ่งไทยค่ะเสนอ 3 แนวทางความร่วมมือทางด้านความมั่นคง เศรษฐกิจและประชาชน พร้อมทั้งสนับสนุนศูนย์ตั้งศูนย์อาเซียนนิวซีแลนด์เพื่อเป็นกลไกในการส่งเสริมความร่วมมืออย่างยั่งยืนในอนาคตค่ะ มาดูกันที่ข่าวสุดท้ายค่ะ ครม.รับทราบข้อเสนอแนะ เด็กไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎร์หรือไม่มีสัญชาติเข้ารับการศึกษาในประเทศไทยค่ะ กรณีที่เด็กไม่มีหลักฐานการศึกษาทางทะเบียนราษฎร์หรือไม่มีสัญชาตินะคะ เนื่องจากเกี่ยวข้องกับปัญหาสถานะบุคคล สิทธิอาศัยอยู่ในราชอาณาจักรและด้านสาธารณสุข โดยแบ่งเด็กต่างด้าวค่ะออกเป็น 5 กลุ่ม ได้แก่ 1 เด็กที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน 2 เด็กลูกหลานแรงงานต่างด้าว 3 เด็กที่เดินทางโดยลำพังด้วยเหตุผลทางการศึกษา 4 เด็กที่เดินทางไปกลับตามชายแดน และ 5 เด็กที่พักในพื้นที่พักพิงชั่วคราวค่ะ โดยเด็กที่เดินทางไปกลับตามชายแดน แล้วก็เด็กที่พักในพื้นที่พักพิงชั่วคราวนะคะ ก็จะได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐแล้วสำหรับกลุ่มเด็กที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนค่ะ เด็กลูกหลานแรงงานต่างด้าว แล้วก็เด็กที่เดินทางโดยลำพังด้วยเหตุผลทางการศึกษา ทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ จึงมีข้อเสนอแนะให้การส่งเสริมคุ้มครองสิทธิมนุษยชน รวมถึงแก้ไขปรับปรุงกฎหมาย แล้วก็กฎระเบียบคำสั่ง เพื่อให้สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนค่ะ โดยมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยค่ะร่วมกับสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติจัดทำทะเบียนประวัติแล้วก็ออกบัตรประจำตัวเด็กที่ไม่มีสัญชาติไทยเด็กที่เดินทางโดยลำพังนะคะแล้วก็ให้กระทรวงศึกษาธิการค่ะจัดให้มีระบบสารสนเทศกำหนดรหัสประจำตัวผู้เรียนในศูนย์การเรียนรู้เด็กต่างด้าวให้ครอบคลุมค่ะ ทั่วประเทศนะคะรวมทั้งกับกระทรวงสาธารณสุขค่ะก็จัดให้มีระบบประกันสุขภาพแก่นักเรียนนักศึกษาต่างด้าวเพื่อให้สามารถเข้าถึงสิทธิด้านบริการสาธารณสุขโดยมอบหมายกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็เป็นหน่วยงานหลักในการพิจารณาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะศึกษาแนวทางและความเหมาะสมของข้อเสนอแนะและสรุปภาพรวมให้สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีภายใน30วันนี้ด้วยค่ะ และนี่ก็คือรายการคุยข่าวเช้านี้ที่อุดรค่ะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่นะคะในโอกาสหน้านะคะวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์เช่นเคยค่ะที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุดรธานี FM 93.75 MHz กับข้าวสวยชุติประภาศรีบุญสมเวลา 8:30 น.ถึง 9:00 น.โดยประมาณค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ